ไม่ปวดจิตจะหายคนทำมาทำเห็น
นี่คือคราบน้ำที่ทิ้งร่องรอยไว้หลังเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับตลาดเทศบาลเมืองบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ซึ่งตลาดแห่งนี้กำลังอยู่ในระยะฟื้นฟู โดยทางเทศบาลเมืองบางบัวทองได้เร่งทำความสะอาดและฟื้นฟูตลาดบางบัวทองในเบื้องต้น เพื่อให้ผู้ค้าสามารถกลับมาค้าขายได้เป็นปกติอีกครั้ง ตามข้อเรียกร้องของชาวบ้านในชุมชน ที่ออกมาประท้วงปิดถนนบางกรวยไทรน้อยด้านหน้าตลาดเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา เพื่อให้เทศบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาทำความสะอาดชุมชนหลังจากน้ำลด ด้านผู้ค้าในตลาดเทศบาลบางบัวทอง กล่าวกับทีมข่าว Voice ที วี ว่า หลังจากน้ำลดลงแล้ว ได้ทิ้งความเสียหายให้กับผู้ประกอบการในตลาด ทั้งสินค้า แผงร้าน และภายในอาคารพาณิชย์ แม้ว่าทางเทศบาลจะเข้ามาทำความสะอาดและซ่อมแซมร้านรวงที่เสียหายไปบ้างแล้ว แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทั้งหมด อาทิเช่น บางร้านต้องซ่อมแซมแผงขายสินค้าใหม่ เพื่อกลับมาเปิดขายให้ทันในปีหน้า แต่บางร้านที่ทั้งแผงขายและคลังเก็บสินค้าได้รับความเสียหายทั้งหมด ก็ต้องนำสินค้าที่เหลือรอดจากน้ำท่วม ออกมาขายอีกครั้งเพื่อหาเงินทุนมาฟื้นฟูร้านใหม่
ทำใจอะนะมันไม่ใช่เราคนเดียวคือว่าเป็นกันทุกบ้าน มันเป็นกันทุกบ้านทุกที่อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ทำใจต้องสู้
ทำไมตัวที่ร้านทำไมตัวร้านนะคะถึงปรับปรุงใหม่แล้วสูงปริมาณเท่านี้คะไม่กลัวว่าถ้าเกิดว่าคราวหน้าถ้าเกิดว่าน้ำมาอีกแล้วจะท่วม
มันก็ต้องท่วมอยู่แล้วล่ะลูกถ้าเกิดมาเพราะของป้ามันถอดได้ ถ้ามาถ้าเกิดน้ำมาปีหน้าป้าก็จะเก็บของหมด ของพวกนี้ก็จะเอาขึ้นสูงแผงเผิงคือมันถอดเป็นชิ้นได้นะ
อันนี้คือน้องน้ำเข้าบ้านแล้วก็ไปเลยสองชั้น สองชั้นข้างบนข้างล่างนี่คือไปหมดเลยแต่ช่วงนี้นะเวลานี้อันนี้คือเอาจากชั้นบนลงมาเติมแล้วของด้านในนั่นคือเสียหายของที่ตรงนู้นแหว่งแหว่งไปก็คือเอาไปทิ้งหมดเลย แล้วก็มันจะลำบากมากมันทั้งทั้งเหม็นทั้งเน่าทั้ง ทั้งปวดแสบหัวใจอ่ะคือมันทำใจไม่ค่อยได้ไงเข้ามาถึงถอดใจเลยอ่ะว่ามันจะทำยังไงดี
ทั้งนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่หน้าตลาดสดเทศบาลเมืองบางบัวทองได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว แม้ว่าภายในตลาดสดจะมีร้านค้าเปิดขายเพียงร้อยละหกสิบ แต่ก็คาดการณ์ว่าผู้ค้าทั้งหมดจะสามารถกลับมาประกอบกิจการได้ภายในต้นปีหน้า เพราะประชาชนบางส่วนเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของกันมากขึ้น เพื่อสร้างความคึกคักให้กับตลาดเทศบาลบางบัวทองอีกครั้ง
บ้านหลังนั้นขนาดยกสูงแล้วยังท่วมนะ
อย่างไรก็ตาม สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ยังคงมีอีกหลายชุมชนที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ เช่นชุมชนกว่า สิบ หลังคาเรือน หลังวัดเล่งเน่ยยี่สอง ติดกับคลองบ้านกล้วย มีน้ำท่วมขังประมาณ สิบ เซนติเมตร และชุมชนสุเหร่าเขียวของชาวมุสลิม ริมถนนบางบัวทองสุพรรณบุรี มีน้ำขังประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรซึ่งโดยส่วนใหญ่ในอำเภอบางบัวทอง น้ำได้แห้งจนเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว